สวัสดีทักทายกันย่ำแรงพี่น้อง สวัสดีนะครับสวัสดีตอนเย็นนะครับผม พายางเบิงบรรยากาศอีสานบ้านเฮาพี่น้องตัวนี้หน้าเพิ่นหยอดเลยเนอะพี่น้องเนอะ นี่ ไถหยอดแล้วครับผม บรรยากาศยามแลงอีสานบ้านเฮานะพี่น้องครับผม ฝนกับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับ กำลังสิยางลัดธงพี่น้อง เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับผม เอ้ยไอ้โค โอ้เถียงหน้าหน่อยแพ้นี่ คือบรรยากาศแท้ เถียงหน้าหน่อยคู่กระตองพี่น้องเลยเนี่ย อันนี้คือเถียงนาน้อยคู่กระตองนะครับเราก็จะ มาดูนะครับผม เบิ่งโอ้ยมีสิ่งสาพร้อมพี่น้อง โอ้ โอ้ได้การอยู่พี่น้องเลย คักคักคัก มีสองสิ่งสาได้พี่น้อง เออโอ้คักอยู่ ฟิวนี่ตรงนั่งคุยผู้สาวพี่น้องเอ้ยนี่นะแนวนี่ คุยนั่งคุยผู้สาวแบบนี้นะ เออ โดน เถียง เถียงนาน้อยนะพี่น้อง เข้ามาแล้วทักทายกันได้นะครับ เข้ามาแล้วทักทายกันหน่อยนะครับ เพิ่งสิไลฟ์สดพี่น้องเอ้ย โอ้บรรยากาศ โอ้แบบนี้ผู้บ่าวผู้สาวมาดีคุยกันคักอยู่ครับ คุณ ยังละทงต่อพี่น้อง สวัสดีครับท่านผู้ชมสองคน ตอนนี้เราก็อยู่กลางเถียงนาน้อย กำลังสิยางลัดธงพี่น้อง มื้อนี้ไปวานแหมาพี่น้องเอ้ยได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่เพิ่นเอามาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ทั้งที่พี่น้อง นี่กำลังสิยางลัดธงไป อันนี้ อันนี้คือข้าวนายหยอดนะครับเนี่ย นี่ คือหยอดเรียบร้อยหมดแล้วนะครับเนี่ย หยอดแต่หัวปีพี่น้องโอ้ถือถือใจปะโคแล้วผลแลนลัดธงเลย ไอ้โคมึงเห็นอะไรวะ เห็นหรือยังเห็นหรือยัง อ้าวไปไทยล่ะ บรรยากาศอีสานบ้านเฮากับประมาณนี้เนาะพี่น้องเนาะ กะทิฮอดแล้วกะทิฮอดแล้วพี่น้องกะทิฮอดแล้ว บักบี้ โอ้สบายแท้ เพลอ ว่าพี่เหลือกัน ตอนนี้เราก็ย่างลัดทุ่งมาฮอดแล้วครับ มาฮอด ม่องเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน โคโคโค
มันเอามาหน้าไม่เผื่อกระโปง
เอามันอยากมาเหรียญเลย
มันสิมาเฮาเดียว พักนะแม่
เออ อย่าอย่าเถียงกันอย่าเถียงกัน ฮอดแล้วพี่น้อง <laughs> ฮอดแล้วปลาพี่น้องปลาปลาไง ห้อยขาไปเฮ็ดมาพี่เลอบีนะ เป็นเพลอนะ
วัดขืน
คือเป็นตะย่านแท้
สอบเบอร์กับที่
โอ้ ฝุ่นเอาอันนี้ก็พ่อนี่ <laughs> เป็นเพลอโอ้แต่ละคน <laughs>
กระดูกหักกระเกิดสองเดือนที่แล้วนะดิ
โอ้ยอุดมสมบูรณ์อีหลีอันนี้กะ อืม เอาสิไปยังไงละบาทนี่โอ้ย
เจ้าบ้านนะเจ้าเอ็ดเธอเสซับเจ้าเลยขึ้นไปซื้อหอมกับซื้อน้ำแข็งมาเสือกระติกแก
แน่คือบ่พากันไปซื้อบี้ไปซื้อ
โอ้ย มือหยางแล้วนะ
แหน่น่ะแหน่แหน่ อย่าถือไปมากที่เลยมากนะ
โอ้เห็ดเผลอลุง
น่ะไปหาที่เดียวยี่เดียว
โอ้
น้ำแข็งแล้วก็
บ้องน้อยบ่
หอมหอม เนี่ยมากัดเดี๋ยวเลย โอ้
เอ้ยเป็นมู่ดีไว้เป็นมู่ดีไว้เป็นมู่ดีไว้
เอามาโค้งเมื่อนำเฮ้ย
โอ้มา
มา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 พี่
มา
ยังเอามันมาลงมานำอยู่นี่
โอ้โอ้
โอ้
ลงไล่กันเด้อพี่น้องหมาตีกัน
วันนี้มากัดเดี๋ยว
หมาตีกันพี่น้องเอ้ยเอาเอา